สวัสดีครับ
อันนี้
เฮ็ดหยังหั่นน่ะ
อันนี้
หือ
อันนี้
เฮ็ดนี่อย่าไปเคียนมันแม่
ยกเขาไหม
ไปเคียนมันแม่สวัสดีครับยัง เฮ็ดหยังนางเอกหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดี
ยกหอกเราอะ
เจ็ดเจ็ด
ยกผมหอกให้แม่เฒ่าหุ่นน่ะ
แม่ยกนี้
ป้ายกน่ะได้ให้เบิดโอ้โอ้แทงหัวแม่เฒ่าอุ้ย ยกน่ะได้ให้เบิดนี่น่ะ <laughs> ยกใส่เอวแม่ ยกผมงอกใส่เอวเด้อ ที เบิ่งเด้อได้เอวยกผมงอกกันนะ <laughs> วันหยุดของน้องที่เอว ยกผมงอกให้แม่เฒ่า ยกค่อยๆได้ถึงหัวแม่เฒ่าโอ้โอ้เด้ ใส่ยกมึงดูทีเอว หูยกอยู่บ่
อืม
ยกเนี่ยได้เบิด โอ้ยกเป็นอยู่ตอนนี้ ซื้อสีมันยอมไม่แม่เฒ่าเอารถ
ยกไหวไหมคะ
สีขาว
สีดำ
บ่เอาสีขาวเลยดึงดึงดึงออก
<laughs> เอายกดีๆยกดีๆ
ฮ่า
ลายกผมหอกบ่
ฮ่า
อหยังโอ้โอ้แม่ปิ้นโอ้บ่เฮ็ด ทีเงยหน้าขึ้นแม่ปิ้นเว้า บอกลาอยู่ไอแอวอยู่เท่าเด้อ ฮึเอ้ยหยัง แม่ไปหาหน่อไม้เด้อ แม่สิไปหาหน่อไม้มาแกงเด้อ บ่ฮึแล้วเห็นอะไรสิได้ไปซะนะฮึฮึ
เด็ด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 
เอาไปเอาไปยกผมงอกไหม เงยขึ้นมาดูนะนั่นน่ะ อู้ยนายยังมองแต่บุน่ะกินขนมช็อกโกแลตมา เอ๊ะเห็นยังจังสั่น เด้เฮียแล้วบัดนี้
ดิ้นอยู่นี่น่ะ
เด้ <laughs> จุบเลยบัดนึงเงยขึ้นเงยเลยขึ้นจุบเลย อังเลยนะ สั่งเด้ไปหาน้องใหม่กันเด้อ จะได้เราเอาน้องนอนเอานมให้น้องกินเด้อ ควายอู้น้อง ยกบ่เบิดดอกแม่วะ ยกก็พอดีเบิดหัวออกเบิดนั่น เอาที่ อยู่เท่าท่าเด้อ เอ๊ะละสารเนี่ยประท้วมไว้เดียว ใส่ว่าห้าบ่เฮ็ดละก่อน
เด้อันนี้นะก็
บ่จื้อนะก่อน
เด้ลองดู
เด้ เอาแนบไปโถมดินไว้บ่จื้อแล้วก็โถมไว้ใส่นะ
ไม่ใช่
ใส่ให้มันหาเบิ่งดู อย่าบอกน้องเดียว อยู่มองตีนอีล่านั่นน่ะ ทางหน้าอีล่านะ หันละหันละ เห็นวะเห็นวะ นี่ไง หัวนะ ยาได้วันนี้ได้โทมไว้แล้วก็บจื้อได้วันนี้ มาแล้ว ฟ้าเป็นคึมๆไม่น้อง
อืม บ่มีแดด
บ่มีแดดเลยสงสัยฝนสิตกอีก
ตุ้งตุ้งนะ เอ้า
เท้า
ดูตอกดู
ใส่เท้าอะนะ
ตอกเบิ่งดู
เฮ็ดเหียละบ่ อยู่ท่าเด้อไปหาน้ำไม้กันเด้อ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะปีโป้ขี้เอะละนะ
ต่อไป
ใส่ว่าเอาทีเฮียใส่ว่า ได้จากเส้นละ อันยกให้ฮอตเด้อให้เส้นละบาท
เก้า เก้าเราได้เก้าบาท
นับพร้อมเด้ ให้เส้นละบาทมื้ออื่นให้ไปโรงเรียนโอเคปะ
สิบ สิบเซนแล้ว
อ่ะยกยก
สิบเอ็ด
ใส่โทมไม่ใส่เฮียแล้วก็นะ
แม่สิบเอ็ดเสร็จแล้วนะ
โอเค ยกให้ได้เด้อ
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสิบสอง
อืม
ลูก
โอ้
อยู่ตรงตรงเลยนะคะ
เห็นปะ
กิน
เห็นปะ
สามแม่สิบสาม
โอ
เจ็บเจ็บ้แม่
เต็บเต็บเลย
สิบสาม
โอเคเราให้ได้หลายจังได้เงินหลาย
เจ็บเจ็บ
อืม เนี่ย
มื้อนี้นี่ขาใหญ่ กับพี่เอว มาเข้าป่าเข้าทุ่งพี่น้อง พาพี่น้องมาหาหน่อไม้หน่อไม้กระสะ ป่านี่ที่เป็นป่าที่น้องปิ้นมาหาประจับ นะคะสิหาหน่อกระสะไปแกงว่าสิได้บ่
หาทำไมยังนี่ได้อีหลาเด้อ
หาหน่อไม้หึ
จะมีปลาแล้วเด้อป่ะนี่
<laughs> เอามาที่ไว้ป้าหน่อไม้แล้วก็หนีป้าได้แล้วนี่
แยกย้ายกันหากิน
<laughs>
อาหารแรงเรา อาหารเที่ยงเรา
อาหารแรง ปะเดี๋ยวเราไปหาหน่อไม้เดี๋ยวไปหาหน่อไม้กับน้องปิ้นว่าสิได้บ่
มาหากิน
หาแหนงหน่อไม้นอกกระสะพี่น้อง หาหน้าปังเขาเจ้า ทางหลังเขาเป็นหน้าปัง เป็นหน้าปังเขาก็สิหา นอกกระสะเลาะแคมหน้าปังเขา ตะกี้ผู้เดียวก็มาได้พี่น้องนี่ ผู้เดียวก็มาหา หลังจากที่เรามุดเข้ามา ก่อนหน่อไม้ เห็นนอนึงแล้วพี่น้องนี่ เห็นนอนึงแล้ว กำลังกิ้มออกจากดิน นี่บ่ได้เอาเสียมมานำ เอามีดซับเอา บรรยากาศนาปังเพื่อนพี่น้อง นาปัง แต่ว่ายำเฮ็ดไร่เฮ็ดนานั้นเฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้อง น้ำมันหลาย น้ำมันท่วมเบิดแล้วนี่ บ้านนิพนธ์ไปก่อนแล้วเราก็สิคอยย่างหาหน่อไม้ไป นั่นก่อนหน่อไม้จังซี่ล่ะพี่น้อง มันเป็นทางลงเราก็มุดม้วนเข้าไป นี่ห้อยเพิ่นหากะฮักเอาไปนี่เด้นี่ เพิ่นหากะหาไปนี่ คือสิบ่ได้แกงดอกนี่ คันบ่ไปพอก่อใดเพิ่นหลงไว้ บรรยากาศหน้าปัง บ้านนิพนธ์ยังเอ้ยขี่รถมอไซค์ขึ้นเข้าไปก่อนแล้ว เพิ่นเข้าไปหาซีดเบ็ดก่อนแล้วเราก็สิย่างไปนำหลัง หาหน่อไม้ไป หาเบิ่งดู ก็ได้เขาลงไว้ ให้แกงอยู่บ่ อึบหมุดม้วนเข้ามาจังซี่ล่ะพี่น้อง อืมมีน้ำพร้อม โอ้นี่นอหนึ่งทางในพุ่นพี่น้อง นอหนึ่งอยู่ทางใน เห็นแหนงน้อยนึงละทางในพุ่นละพี่น้อง นอน้อยๆแหนงน้อยๆ เราก็ต้องได้เอาเพราะว่าแกงแซ่บให้ได้พี่น้องยามนี้ อืมน้ำนอกกระสะ อึ๊บ <coughs> ดีเด้ แหนงมัน จังสิไปทุบเป๊ะๆแกงนี่แซ่บแท้เด้นี่พี่น้อง นี่นอนน้อยๆจังสิ อืม มุดลงมาทางใต้ เจอหน่อใหญ่แล้วพี่น้อง นี่เด้ เขาสิเอาจังใดแล้ววันนี้ นี่หน่อนี่พี่น้อง สิเอาแนวได้วันนี้มันคือน้ำลายแท้ เสียมก็บ่ได้เอามาแม่นแท้เอาเสียมมาแล้วก็ขุดเอา เอาเสียมงัดมา นี่เด้พี่น้อง พอดีตัดน้ำมันออกแล้ว เสียมก็บ่ได้เอามาได้เดี๋ยวนี้ นี่เด้ ได้แล้ว โอ้ทางในยังมีนอนึงอยู่พี่น้อง ยังมีอีกนออยู่ อึ๊บ โอ้เป็นตาเก่งแซ่บแท้พุ่นนะ นออ่อนๆเลย ยังมีอีกนอนึงทางใน เดี๋ยวงัดอีกก่อนพี่น้อง ออกมาจากป่าก่อนหน่อไม้งัดหน่อไม้เอามาแล้วพี่น้อง เบิ่งดูนี่ถุงพาย อันนี้จะเป็นถุงพายเอากระสอบหน่อยแล้วก็มามัดอันเสือกฟางใส่ บ้านนิพนธ์จะไปทางใดละบูเลย บรรยากาศโอ้ยสดชื่นขนาดเลย เขียวเขา เขียวงามเลยพี่น้องสงสัยข้าเจ้าว่านปุ๋ย บ้านนิพนธ์จะอยู่เจได บ่เห็นเลย น่าจะอยู่เลาะๆนะมูนี่ล่ะหาแกงเบ็ดน้ำหนอง ไปเดี๋ยวเรา เข้าไปหาหน่อไม้อีก เข้าไปงัดป้าหน่อไม้อีกดู โอ้ก่อทางบุญอยู่ฟังบุญพี่น้อง บุญนะ อยู่ฟังทางบุญมันมีคลองน้ำอยู่ มีห้วยหน่อยพร้อม ไปทางใดแล้วเนาะเบานิพนธ์ สงสัยสิขี่รถออกไปทางพุ่นละ โอ้ก่อนหน่อไม้อยู่ฟังบุญแต่นี่บ่ได้อยู่ฟังพี่พี่น้อง ว่ามันมันอยู่ฟังทางนี้ ยังหาหน่อไม้ไปเรื่อยๆ บานิพนธ์ วู้ อันนี้ <laughs> หาเมียได้เหรอนะ อันนี้ อันนี้ บ่ได้ยินซ้ำ <laughs> เนมหาเมียอยู่ มาก่อนนี่มีนอไฟไหม้พี่น้อง แหนงมัน อึบ นอไฟไหม้นี่แกงแซ่บแท้เด้อนี่มันอ่อนนี่ นี่เด้ นอไฟไหม้ อึบ ทางนี้มีบ่เนาะทางนี้ ต้องตาดีได้จังได้เด้พี่น้อง บ่ตาดีบ่ได้เด้นอนี่มันน้อย <laughs> น้อยแฮง นี่ ได้แกงน้อยนึงแล้ว เฮาก็สิคอยย่างหาไปเรื่อยๆเก็บ กอละนอสองนอไปยังซั่นล่ะพี่น้อง พอได้ตื้มกันไป อึ๊บ ป่ะเดี๋ยวเฮาออกเมือพี่น้อง เอาไปนำหาผัวกันจักอยู่ไสผัววะนี่ ไปคนละที่ <laughs> บรรยากาศหน้าปังพี่น้อง อืม บรรยากาศดีดีสดชื่นขนาดเลย ได้ออกมาจังสิ ปกติเราบ่ได้ไปใส่แม่พี่น้อง อยู่แต่บ้านเลี้ยงเอลที เลี้ยงลูก อันนี้แม่มา แม่มาหาหลานก็เลย ได้ออกมาหาหน่อไม้ แม่เอาให้เอาเอาที กับพี่แอวอยู่เฮือนท่า ก็เลยได้ออกหยางมาหาหน่อไม้นี่ โอ้ยบรรยากาศเย็นดีขนาดเลย พูดนะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง หน้าปัง ยามหาปลาก็หาปลาได้นี่พี่น้อง ยามน้ำท่วม เห็นได้แต่หน้าปังเห็นได้แต่หน้ายามนี่ ปะเดี๋ยวเขายางออกไป หาว่านี่คนกันยักอยู่แจใด หน่อไม้เขาก็พอได้แกงนี่ละพี่น้อง ได้แกงน้อยนึงนี่ละพอดีไปใส่ ใส่เห็ดใส่ผักเอา ทงพายกับคักขนาดเลย เอาเสือกฟางมัดเอา โอ้ยสดชื่นขนาดเลย บรรยากาศดีแฮง น้ำปัง สงสัยไฮนี่หากระดำแล้วพี่น้อง ไฮหน้าไฮนี่ หากระดำแล้ว ตอนนี้พลมาอยู่สปริงเวย์พูน ตอนนี้น้องปิ้นยางมาได้ครึ่งกิโลละ พูนละน้องปิ้นหาหน่อไม้อยู่พูนพี่น้อง อยู่พูน แล้วก็ยางอ้อมมาพี่ละ น่าจะได้เป็นกิโลแล้ว ยางมากิโลกว่าพุ่นละไปฮอดเราพุ่นนะ อยู่พุ่น ป้าเดี๋ยวเฮายางต่อ ไปเบิ่งเราสิเบ็ดว่าสิได้บ่ แล้วก็ไปเบิ่งผลงานหน่อไม้เฮา ผลงานหน่อไม้เฮาสิได้บ่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งผลงานหน่อไม้เฮาว่าสิได้บ่พี่น้อง ตอนนี้ย่างไปหาบ่าวนิพนธ์ซะก่อนจากอยู่มุมไหนเห็นว่าอยู่สปริงเวย์อยู่พุ่น ประมาณกิโลกว่านี่แหละพี่น้องย่าง ป่าย่างต่อ แล้วก็สิเมื่อหาขาใหญ่ เพิ่นว่าอยู่สปริงเวย์ต้นมะกะทันว่าซั่น คือมิดอ้ำซ้อยอยู่ล่ะ ย่างมาเป็นสองกิโล ย่างมาเป็นสองกิโลพี่น้อง เพิ่นว่าอยู่ต้นมะกะทันว่าซั่นสปริงเวย์ต้นมะกะทัน บ่เห็นรถน่ะ ต้นมะกะทันดิเนาะ บ่แม่นย่างมาซื่อๆบ่นี่ เอา บ่เห็นเด้นี่พี่น้อง สปริงเวย์ต้นมะกะทัน สปริงเวย์ใดล่ะบัดนี้ บ่มีอีหลี แม่ย่างมาซื่อๆตอนนี้ เฮ้อ เป็นสองกิโล ย่างมาบ่เห็น เดี๋ยวโทรหาใหม่กัน สปริงเวย์กันนี่เด้พี่น้องสปริงเวย์ต้นมะกะทัน บ่เห็นจ้อย อันนี้คือผลงานหน่อไม้ของเฮาพี่น้อง ได้อยู่แกงน้อยนึง นี่เด้ จังหาผักหาเฮ็ดใส่เอาพี่น้อง ได้แกงน้อยนึงนี่แหละแล้วก็ได้ผักนอกพร้อม
อ้ำอ้ำ
ได้มะม่วงพร้อม <laughs> ลักมะม่วงใส่มานางเอกหน่อยวะ หันคอเฮือนป้ามา นี่ เราจะไปเบิ่งเมนูแกงหน่อไม้ของเฮา พะยายบ่หลับบ่นอนบ่
มัม
มั่มหยัง
มัม
ให้แม่ปิ้นชิมมึงดู ใช่ แม่แม่ชิมมึงเอ้าขี้ทีอ่ะ
นะ
สวัสดีครับก่อน
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ